รองคู่เอกนะครับ เป็นเหลี่ยมข้ามเขียวนะครับ สี่ต่อห้านะครับ ส่วนฟุกตัดขวา ดีเปิด
ยังไงครับ
โอ้โห ดีตัดหน้าซ้าย ฟุกรับสบาย โอ้โห ต้นฟุกเสิร์ฟ
ตื่นมาหน่อยแต่ขอ
ตัดหน้าขวา ดีรับ
ต้องโดดหรือเปล่า
โอ้โห ห้าต่อสี่ครับ ดีดีตัดหน้าซ้าย ฟุก
เปิดลูกนี้มา
ยก โอ้โห สกอร์หกต่อสี่ครับ ดีดีตัดหน้าขวาโอ้โห
เอาหัวเสิร์ฟไป
ดีดีตัดหน้าขวา
ปั่นหน้าขวามาอีกแล้ว
เจ้าฟุกรับ ปาดโอ้โหดีดีเกี่ยวนะครับ
ปาดยาวโดนเกี่ยวซ้าย กระโดดไหม
โอ้โห
จะเจอกับ
โอ้โห ต้นฟุกตัด โอ้โห
ทีมอุดร
อือหือ ฟุก
ดูกันไปนะครับ
ตัดหน้าซ้าย เจ้าดีดียก
ป้ายนิ่มๆนะครับ
โอ้โห ต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าซ้าย
จะได้สูสี
ดีดีรับสบาย โอ้โห ติดเกี่ยวนะครับ โอ้โห แปดต่อห้าครับ ดีดีตัดหน้าขวามา ต้นฟุกรับ โอ้โห ต่อห้า ดีดีตัดหน้าซ้าย ต้นฟุก โอ้โห
ห้าครับ
ต้นฟุก โอ้โห โอกาสพลิกโอกาส ออกได้ทั้งคู่นะครับ
แตะหรือเปล่า
ดีดี้ โอ้โห
ซ้ายไม่ได้กินนะครับ
โอ้โห เสิร์ฟไปไหน ต้นฟุกตัดหน้าซ้าย ดีรับสบาย
สองมาหน้าเนต
ยก โอ้โห ต่อห้า ดีดีเสิร์ฟตัดหน้าซ้าย ฟุกรับ
ซ้ายไม่ได้กินแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห ห้าต่อแปดดิ เจ้าฟุกตัดหน้าขวาดีดีรับ โอ้โห แปดต่อห้าครับ ดีดีตัดขวา ต้นฟุกรับหนึ่งสอง หยอด โอ้โห เจ้าฟุกตัดหน้าซ้าย ดีรับ หยอดไม่ข้ามนะครับ เจ้าต้นฟุกตัดหน้าซ้าย ดีดีรับหนึ่งสอง
แกมไว้อีกแล้วครับ
โอ้โห นะครับ ดีดีตัดหน้าซ้าย โอ้โห ต้นฟุกรับหลังเท้า
ยังไง
โอ้โห ต้นฟุกบ้าง ต้นฟุกตัดหน้าขวา ดีดีรับหนึ่งสองถึงหน้าตะไคร่ติดเกี่ยวครับ โอ้โห มาแล้วครับ เกมเกี่ยวของเจ้าต้นฟุกนะครับ เจ้าต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าขวา โอ้โห ต้นฟุก ต้นฟุกตัดซ้าย ดีดีรับหนึ่ง โอ้โห ต้นฟุกตัดหน้าซ้าย ดีดีรับหนึ่ง จอด ต้นฟุกเกี่ยว โอ้โห ต่อเก้า เจ้าดีดีตัดหน้าขวา ต้นฟุกรับ
เอาละครับ
โอ้โห ติดเกี่ยว เจ้าดีดี โอ้โห เก้าต่อเก้านะครับ
เอานะครับ
ดีดีตัดหน้าขวาอีกโอ้โห
ต้องขวาอย่างเดียวครับ
สิบต่อเก้านะครับดีดีเสิร์ฟ
ครับมาดูอีกที
หน้าซ้าย
นั่นไง
ต้นฟุกรับโอ้โห ดีดีเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายโอ้โห ฟุกรับ
โอ้โห
ยังสวยนะครับโอ้โห
สูงอย่างนี้
ต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายโอ้โหดีดีรับ
เสิร์ฟซ้ายอยู่
เอาละครับ
สิบเอ็ด
ต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายดีดีรับหนึ่ง
ขอ ลองดูซิจะเกี่ยวได้ไหม
สอง ปาดโอ้โห ต่อสิบนะครับ
เอฟ ซี เบอร์หกเอาแล้วครับขึ้นมาหน้าซ้าย
ดีดีตัดหน้าซ้ายมาต้นฟุกรับ
ขึ้นมา
โอ้โห เวท
ขอให้เป๋พอ
ตัดหน้าขวาดีดีรับ
เหยียบนะครับ
มา
เหยียบ
โอ้โห
เม็ดเรามีเฮใช่
ต่อสิบตัดหน้าซ้าย
เอาซ้าย
ฟุกรับ
ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็
โอ้โห
เส้นขนม
ต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าซ้าย
หน้าซ้าย
โอ้โห เอาละครับ เข้านะครับต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายโอ้โห สิบเอ็ด
เอ็ดต่อสิบเอ็ด
ดีดีเสิร์ฟตัดหน้าขวาต้นฟุกรับหนึ่งโอ้โห สิบเอ็ดนะครับต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าขวาโอ้โหนะครับ
ขวา
เจ้าดีเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายมาต้นฟุกรับ โอ้โห เอาละต่อสิบเอ็ดดีดีเสิร์ฟตัดหน้าขวา
เอาแล้วครับมีอาการนิดหน่อย
ดีดียก
ลูกนี้ล้นหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ตามมาถึงนะครับตาม
ลูกครับเจ้าดีดีจะเสิร์ฟไปไหนดีดีตัดช่องซ้ายต้นฟุกรับ
มาอย่างนี้ไกลแล้ว
ปาดโอ้โห ก็ถือว่าต้นฟุกตัดหน้าซ้ายดีดีรับหนึ่ง
หน้าซ้ายหนึ่งสองง่ายๆ
สอง โอ้โห
ไอ้ลูกง่ายๆก็น่ากลัวจริง
ก็ยัง ต่อสิบเอ็ดนะครับ
ๆแก
เจ้าดีดีจะเสิร์ฟไปไหนตัดหน้าซ้ายมาต้นฟุกรับหนึ่งสอง
ยังไง
โอ้โห ความมั่นใจของเจ้า สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดต้นฟุกตัดหน้าขวามาดีดีรับหนึ่งสอง
ไหม
ติดเกี่ยวนะครับต้นฟุก โอ้โหเจ้าดีดียังเกี่ยวนะครับ
เหยียบนะครับ
ต้นฟุกรับหนึ่งสอง อ้าวยังได้นะครับ
เดี๋ยวนะครับ
เจ้าดีดีปาดต้นฟุกเกี่ยวโอ้โห เป็นแต้มโอ้โห จังหวะนี้นะครับนะครับ
อยู่ที่จิตใจ
สิบสองสิบเอ็ด ต้นฟุกเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายดีรับหนึ่งสอง
ลำเลียงครับ
ติดเกี่ยวเจ้าต้นฟุกเกมไหม
ซ้ายอย่างนั้น
โอ้โห